เข้าแล้วที่ไหนอ๋อ
อยู่แต่อยู่เตรียมอนุบาลมีโรงเรียนอนุบาลจิตรลดา
เด็กทุกคนต้องเต้นท่านี้ได้
ไม่รู้
พอได้ยินชื่อจิ
จิตรลดานี่คือจิอ๋อจิรดา
รดา แต่เขาน่าจะเป็นแบบว่า เหมือน เจ้าของโรงเรียนอาจจะแบบว่าเป็นญาติญาติทางพวกในวังแบบพี่ก็ไม่แน่ใจนะ
อืม
เฮ้ย
แล้ว พวกนั้นเขาก็ไม่ค่อยอยากจะมากินนะเขาก็อยากกินกับกลุ่มเขาอย่างเงี้ย
โอ้ อารมณ์ดีเนี่ย
หลับไป5 นาทีได้
เป็นนางงาม
ตื่นมาเลยคึบเลย
งั้นเราจัดแข่งเกมเนี่ยเขาจะเล่น
แล้วมือไปทำอะไร
คือความสนใจมันก็เป็น
โดนลุมโดนลุม
มีเฟซคนเดียวที่ไม่เรียน ตอนนี้คนเดียวเพราะแม่เขาบังคับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
แต่พอเริ่มโตแล้วอารมณ์ดี
แม่ ธนาคารนี่เขาเอาดีด้านกีฬา
คือถ้าสมมุติว่าเด็กวัย
เนี่ยรู้จักเปล่าเนี่ยตัวมีเนียนเนี่ย
เล็กๆเขาเหมือนแบบ
กลัวคนแปลกหน้า
รู้จักเปล่า
เออน่าจะเป็นวัยแบบเหมือนแบบออกจาก comfort zone แล้วตอนเนี้ย
ไม่ได้เป็นอาชีพ
นี่นี่
นี่โชว์โชว์ อ่ะ
ร้องเพลงบานาน่าเป็นเปล่า
บาบาบา
ไม่เกรดดีไหม
รถ
โอ้
รถตุ๊กตุ๊ก
บรรทุกค่ะ
อ่ะน้องเฟยลอง บัก
บักบัก
อารมณ์ดีเนาะหายง่วงแล้วเหรอ
ไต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 
ไม่รู้ มานอนได้แป๊บหนึ่ง
นี่คือ